สวัสดีครับ ม๊อพมหัศจรรย์นะครับผมวันนี้ก็ มีรีวิวมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะส่งของให้กับลูกค้าผ่าน J&T นะครับ อันนี้เราก็มาให้ดูกล่องถ้าเป็นกล่องม็อบนะครับผมเราก็จะ จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ถ้าเป็นกล่องม็อบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนาด 16 นิ้ว 24 นิ้ว แล้วก็ 39 นิ้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นกล่องเล็ก service ลูกค้าเราก็จะส่งผ่าน J&T เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วันนี้จะส่งไปที่ไหนนะครับผม อันนี้จะส่งไปที่ตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองนะครับ จะส่งในโดยระบบ Tiger Mop Online ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ลูกค้าประจำที่ใช้บริการนะครับ สำหรับลูกค้าอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองที่เห็นคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่เห็นทีม Delivery ไปดูแลหรือว่าไปบริการที่บ้านก็ทักมาสอบถามนะครับ เราก็จะดูแลจัดส่งในระบบ Tiger Mop Online ให้กับลูกค้านะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเดี๋ยวจะส่ง J&T ให้นะครับ เรารับสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ